ฮะ จุฬาซอยห้า ฮะ ซอยห้าเนี่ย ตรงไป ตรงไป โอ้ไก่ทอดปักใต้ขนมครก เซลปี้เซลปี้ อ๋อ ไก่ทอดยุคกา ฮะ นั่นสิ ก็เนี่ยเดี๋ยวเดินตรงไปก็น่าน่าจะมีไฟแดงมั้ง โอ้โห นึกว่าอยู่แค่ข้างนอกข้างในก็มีอีกวะเนี่ย โอ้ ร้านขายยากำแพงเพชร กำแพง โอ้โห นึกว่าอยู่แค่ข้างนอก ข้างในยังมีอีกเยอะเนี่ย นี่ถ้าไม่เดินเข้ามาข้างในนี้ไม่รู้เลยเนี่ย ฮะ นู่นนู่นข้ามนู่น นู่น สี่แยกน่ะข้ามไปฝั่งนู้น
ก็
ใจเย็นๆที่ยักษ์จะรีบเดิน อย่า <coughs> โอ้ย นมเนยหนึ่งนมเนยมั่ง ฮะ อยากเดินอันเนี้ยจะไปเข้าไปไอวันก่อนน่ะ หนึ่งนมนัว จุฬาซอยสิบหก โอ้โห จะไปเข้าสเตเดียมวันก่อนแล้วค่อยไปมั้ย ตั้งอยู่ ตั้ง โลตัสก็ต้องข้ามฮะข้าม
ข้ามทำไมมันอยู่ฝั่งตรงข้ามสเตเดียมวันอยู่แล้ว
ฮะ ข้ามที่ไหนไม่ต้องข้ามไปสามสี่สามสี่เจ้า เดินเดินฝั่งนี้สเตเดียมวันมันอยู่ฝั่งเนี้ย หนูอยากหนึ่งหนูหนึ่งอยากกินหนึ่งนมนัว โอ้โห นี่
ใครให้แวะกินหมาล่าทางนี้อ่ะ
โหมีเสี่ยวมีเสี่ยว ไม่แดกอะ กินกิน ชิม <laughs> เนี่ย ข้าวมันไก่ ก็เหลือแหล่แล้วเนี่ย โอ้ย มันเดือย นี่ไงมันเดือยไม่ต้องไปถึงหาดใหญ่แล้ว
ได้ค่ะ
ยามุยามุ อันนี้สี่สิบ อันนี้สี่สิบ
ยี่สิบ
ฮะอันนี้สี่สิบ
ใครบอก
แปดเก้าอะไร คีบไข่ทองคำ ร้านอะไรครับเนี่ย โอ้โห โอ้ จุฬาสิบหกโอ้ หมูเต๊ะหมูเต๊ะ ไม้ละสิบบาทโอ้หมูเต๊ะ หกวุ้น Let's go ได้เลย โอ้ ผัดไทย ฮะ ในซอยก็มีเยอะเนี่ย นึกว่านั่งรถมาอยู่แค่นี้ไม่ไม่แค่นี้เนี่ย แชลมี โอ้ฮะดูสิ เอ็กคาโบนาร่า โตเกียวเย็นโตเกียวเย็น โอ้ ลวกจิ้มสุด โอ้ มาล่ามาล่า ข้าวผัด โอ้ โอ้ ข้าวต้มปลากิมโป้ โอ้ ปลาเก๋าไปกิน โอ้
ขนมปังสด
เดินข้างหลังเดินข้างหลัง
ช้า
มันต้องถ่ายช้าๆสิ
เป้แม่ค้าดูก่อนได้นะคะ นี่ใครบอกให้ไปกินหม่าล่าข้าวเนี่ย
มาหลังสองทุ่มมันรถก็เนี่ย ถ้วยถังถ้วยถัง โอ้ อุ้ย สิบสี่ เร็วไปเร็ว สิบแล้วเร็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 ว โอ้
ปลาข้าวเหนียว
ค่ะข้าวเหนียว วัดอะไรเนี่ย ขนมเบื้องโบราณ เอ้า ทำไมอันนี้มืดตึ๊บอยู่วะ จุฬาซอยสิบ ทาวเวอร์ ทำไม เอ๊ะ มาผิดซอยป่ะทำไมเงียบเงียบ <coughs> มืดมืด ทำไมมืดแล้วเนี่ย
แล้วทำไมจะไม่เห็น
ไม่มันก็ต้องเป็นแบบนี้นะ
ก็นี่มันตึกยายไม่รู้
มินทาวเวอร์ ใจเย็นๆจะเดินเร่งรีบไปไหนเดิน
เอาค่ะ
ก้าวยกชิดก้าวยกชิดดิ
ก้าวยกชิดอะไรยกย่าง
อืม ยกย่างเดินชิด ยกย่าง
ยกก้าว ย่างชิด
ยกก้าวย่างชิด
ไม่มีเหรอ
ยกก้าวเดินย่างชิด โอ้ ไม่มาเดินเองนี่ อลังการกว่าอยู่บนรถนะเนี่ย
นี่ก็น่าจะมีมั้งที่ทาวเวอร์ เนี่ยเข้าไปดูสิ
ฮะ ทำไมดูมืดๆเนี่ย อุ้ย แมป ดูงั้นนะมันก็ต้องข้ามถนนแล้วก็ รอฝั่งนู้นเผื่อรถไอเนี่ย รถเสริมสนามกีฬามา
สรุปคุณจะเดินกลับที่สนามกีฬา
ก็ตรงฝั่งตรงข้ามสนามกีฬาไง ข้ามตรงโลตัสอ่ะ
อ๋อติดมันมีตรงนี้ด้วยนะเนี่ยมากินตรงนี้ดีกว่า
ติดมัน
สาขาสามย่าน โอ้ยตรงนี้มีสมบูรณ์โภชนาด้วย
นั่นไง สมบูรณ์ใครเนี่ย ชนชนชน ชนนะ ชนแล้วไปทางนู้นดีกว่าไปนี่ไปทางนี้ ตึ๊ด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  จิตมัน โอ้ ติดมัน ฮะ สองเจ็ดหก เน็ต เน็ตคืออะไรนะ อ๋อสองหนึ่งเก้าบวกสามเก้าบวกเจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็นสองเจ็ดหกเน็ตเน็ต
มันเหมือนย่างเลย
ก็ยังดีกว่าย่างเนยนะย่างเนยมันแค่สองหนึ่งเก้าแล้วบวกนู่นบวกนี้ก็สองเจ็ด <coughs> สองหนึ่งเก้าแล้วบวกนู่นบวกนี้ก็สองเจ็ดหกเหมือนกันนี่อันนี้เขาบวกให้เลย เลยดูแพงกว่า
มันไม่ได้ดูแพงกว่าเพราะเขาก็บอกว่าสองหนึ่งเก้า
ก็นี่ไงข้างหน้า โอ้
โอ้ยทุเรียนร้อยห้าสิบ
เขาขึ้นรถไม่ได้สิ โอ้
ว้า
นี่ตรงนี้ข้างหน้า ข้างหน้ามั่งเข้าตรงนี้ โจ๊กสามย่าน เข้าตอนประตูน้ำ ผมไม่จะไปต้องไปถึงประตูน้ำนะ
กินไม่ไกลไม่ใช่เหรอที่เราไปนครปฐม
ฮะ มิดไนท์นี่อันนี้มันข้าวมันไก่ตอนประตูน้ำไม่ใช่เหรอ มิดไนท์ด้วยเหรอ เจ๊เขียงอาหารตามสั่งเป็ด โอ้ โอ้ หิวชิคเก้น แหลกไม่แหลกจุฬาซอยหก เสี่ยงเซมอีสถานโลกาเออเสี่ยงเซมอีมีมีบะหมี่เป็ดย่างด้วยที่เนี่ย หน้าบ้านเราไม่รู้หาอุ้ยมีหมาล่าด้วยต้องลองแล้ว ลูกชิ้นปลาบรรทัดทอง <laughs> นั่นดิลูกชิ้นไปไหนวะ เซเว่นอีเลเว่น ฮะไปเลย ส้มส้ม เจ๊สี อ๋อ นี่คืออะไรนะ อ้วนปิ้งนม โอ้ เกตโอชาโอ้มิชลินด้วยนะ โอ้โห น่าสนใจร้านนี้
อ๋ออันนี้มีเอาของมาต้องข้ามสองสาม
โอ้ ร้านอะไรครับเนี่ยบรรทัดทองเฮียครับเข้าห้องน้ำก่อนครับ สเตเดียมวาน อ่าแล้วห้องน้ำไปไหนเนี่ยอ๋ออยู่ตรงโน้นนั่นไง นั่นไงที่เดิม
ไม่มีการ
อ๋อนี่มีนาลานน้ำพุด้วยทุกคนอ้าวนึกว่าแบบเป็นห้างอะไรสักอย่างนะเนี่ย เอ้า ก็นึกว่าตรงนี้เป็นห้างเลยนะ แต่เป็นแค่นี้เหรอ อ้าวจะเดินอ้อมทำไมครับเนี่ย มนนมสดอ้าว
กินว่านมสดก่อนค่ะ
ฮะ
ยังไม่มาไม่ใช่เหรอ
มาแล้ว
อ้าว มาทางไหน ก็ไปขึ้นสะพานลอยตรงนู้นสิ รถ ข้ามได้แล้ว
ข้ามนี่สิ
รถติดอยู่แล้ว
ทำไมไม่ข้ามไปนี่ทางม้าลาย โอ้ย พี่ยักษ์ระวัง เนี่ยเห็นนะ
สนุกดี
สุดท้าย
มึงไม่จะข้ามไปกินขนมปังสังขยามนนมสดซะหน่อย
ของเดิมก็ใกล้มาแล้วเนี่ย กำลังมาเนี่ย
อยู่ตรงไหนแป๊บเดียวส่งให้ดูมองไม่เห็น
อยู่ตรงบรรทัดทองเนี่ย เดิม แล้วกลับรถบรรทัดทองกำลังมา รอป้ายเนี้ยป้ายแรกที่ เจอ บอกว่าห้ามวิ่งห้ามวิ่งนี่ เดินเยี่ยวเยี่ยว เดี๋ยวมันมา
ตกลงห้ามวิ่งหรือตกลงให้เดินเร็วตกลงจะเอายังไงเนี่ย เอาใจที่ผมเนี่ย หกสิบบาทเองเหรอ
ป้ายรถเมล์อยู่ไหนครับเนี่ย ไม่ใช่
เดี๋ยวปิดท้าย
ฮะ ยังไม่มาหรอก แต่ก็ นั่นไงตรงนั้นไงเจอแล้ว
ทำไมมัน
ใช่ ยังยัง
อย่าง
ป้ายรถเมล์นู้นปะ นั่นป้ายรถเมล์ป่ะนะ
อืม
รถเมล์ยังไม่มา
สยามแอสเซีย
สยามแอสสยาม ปทุมวัน
ทำเองอยู่กับสังขยา
ฮะ อะไรอะ
ปทุมวันอยู่ตรงนี้เหรอ
อ่า
ที่เขาจะเอาที่คืนหน่อยเหรอ
อ่า ไม่ใช่อุเทนนู่น